สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านอีกเช่นเคยนะคะ แม่ติ๋มจะพาไปทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ค่ะ แม่ติ๋มใช้กุ้งแม่น้ำนะคะ กุ้งนี้แม่ติ๋มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ใช้กุ้งแม่น้ำนะคะ ค่ะ ไปดูการทำเลยนะคะ ค่ะ อันนี้น้ำนี่แม่ติ๋มตั้งแล้วนะคะ ใส่น้ำไปนะคะค่ะแม่ติ๋มจะขอใส่เกลือไปหน่อยนะคะ ใส่เกลือนี่เพื่อจะให้รสกลมกล่อมนะคะ
ใส่เป็นเกลือป่นนะคะ
ค่ะ เกลืออะไรก็ใส่ได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือเครื่องต้มยำนะคะ อันดับแรกนะคะ อ่าแม่ติ๋มจะใส่นี่ตะไคร้นะคะ ค่ะ เอาตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้ลงนะคะ ตะไคร้เสร็จก็เอาข่านะคะ นี่ข่านะคะ ลงไปนะคะ ค่ะ ข่าลงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ อันนี้รากผักชีนะคะ ค่ะ อันนี้หอมแดงนะคะ
หอมแดงทุบๆใช่ไหมแม่
ค่ะ ทุบๆค่ะ นะคะ นะคะเนี้ยไว้ก่อน ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึง แล้วก็ค่อยเอากุ้งลงนะคะ ค่ะ อันนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วแม่ติ๋มจะใส่มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนี่ก็เพื่อจะให้มีออกรส เปรี้ยวหน่อยนะคะ เราจะได้ใส่มะนาวน้อยหน่อยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเราก็ตักเอาปรุงเลยนะคะ ใส่ปรุงเลยนะคะ นี่นี่รสดีนะคะ นี่ชูรสนะคะ แม่ติ๋มจะตัดน้ำตาลทรายนิดนะคะ
อันนี้เป็นสูตรแม่ติ๋มนะคะเพื่อนๆ อันนี้น้ำเราเริ่มเดือดแล้วค่ะ
ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เอาเห็ดลงเลยนะคะ นี่แม่ติ๋มใส่เห็ดด้วยนะคะ
วันนี้แม่ติ๋มใช้เห็ดนางฟ้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรอให้ให้ให้เดือดหน่อยหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เอากุ้งลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามะเขือเทศลงนะคะ ตอนนี้เราก็ ใส่เติมนมนมลงไปนะคะนม
นมสดค่ะ
นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ เพื่อที่จะให้ไอ
วันนี้เพราะวันนี้เราทำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ก็จะมีใส่นมนมสดด้วยนะคะ นมจืด อืม
เรานำใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะเพื่อให้ เขามีสีสันที่น่ากินนะคะ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมแม่
แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวถ้าเราจะกินแล้วก็ไปปรุงเอาที่บนโต๊ะอาหารนะคะ
เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะปรุงรสตามชอบค่ะ
ค่ะทุกคนคะ ต้มยำกุ้งของแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะหน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้นะคะค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มได้นะคะค่ะและมีปลาปลาบึกปลาหมึกทอดนะคะปลาหมึกแห้งทอดด้วยนะคะค่ะแม่ติ๋มก็เชิญชวนทุกคนเลยนะคะมากินกับแม่ติ๋มนะคะวันนี้ต้มยำกุ้งนะคะต้มยำน้ำข้นค่ะนะคะค่ะทุกคนคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋ม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะแม่ติ๋มฝากช่องแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาติดตามเข้ามารับชมช่องแม่ติ๋มนะคะแม่ติ๋มขอบคุณมากค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ